อยากจะเขียนเพลงให้ตัวฉันเอง เพื่อแทนข้อความในใจ แต่ยิ่งพยายามแค่ไหน ก็กลับไม่มีคำร้องใด จะสื่อสารถึงหัวใจ อย่างที่หวัง ก็ไม่มี
เป็นเพลงตัวเองแบบ จริงๆแล้วนะคะ เขียนเพลงให้คนอื่นตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยทั้งในอัลบั้ม10เพลงเนี้ย เอิ้นจะเขียนเพลงให้ตัวเองทั้งทีเนี่ยดันเขียนไม่ได้นะคะ ก็เลยอยากจะเขียน ทำนองเพลงนี้ให้ทุกๆคนเนี่ยมาช่วยแต่งเติมแล้วก็ทำให้เพลงนี้เป็นเพลงของเรากันค่ะ
แต่อ่านตัวเองไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไหลไว้อันสุดท้ายครับนะ
เข้าใจ
ดนตรีสำหรับเพลงของเรานะครับเป็นอะคูสติกที่อบอุ่นฟังสบายอัดสดกันหมดทุกชิ้นนะครับตั้งแต่กีตาร์อะคูสติกเปียโนเทนเนอร์แซกเครื่อง percussion อย่าง cajon shaker อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจะมาเติมเพลงให้มีรายละเอียดมากขึ้น
จริงๆแล้วเพลงในอัลบั้มนี้ที่เป็นลายกีตาร์ก็จะเป็นพี่โอนะคะคราวนี้เราก็เลยได้เห็นหน้าค่าตากัน
ได้เป็นการร่วมงานครั้งแรกตอนแรกที่เอิ้นส่ง demo มาให้ผมฟังเอิ้นส่งเฉพาะเสียงของเอิ้นมาเองเปล่าๆไม่มีดนตรีใดๆทั้งสิ้นเอิ้นก็โทรบอกว่าเอิ้นส่งเสียงของเอิ้นไปให้ฟังแล้วนะคะอย่าตกใจนะครับพี่มันก็คงไม่น่าตกใจมั้งเราก็ไปโหลดมาเราก็ฟังแล้วเราก็ตกใจฟัง <laughs> จะเล่นยังไงเนี่ยเอ๊ะ <laughs> สนุกดีปกติการอัดร้องเนี่ยแต่ละครั้งมันอาจจะมีการอัดซ้ำบ้างแต่ละคนเขาก็จะอัดให้มันเหมือนเดิมแต่ของเอิ้นนี่คือเราจะมี
ค่ะ
take ที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ซึ่งมันไม่ซ้ำกันเลยคือ feel เนี่ยนำไปก่อนเลยนี่คือสไตล์ของ artist มากๆ an artist
ยังไงเอิ้นก็ขอฝากเพลงของเราเป็นเพลงที่เอิ้นร้องเดี่ยวคนเดียวเลยได้พี่โอ jetset'er มาช่วยในเรื่องของดนตรี
รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ
แต่มันเป็นไปไม่ได้
จริงๆความคิดมีภาษาแต่ความรู้สึกเนี่ยไม่มีภาษา เขียนจากความรู้สึกจริงๆมันก็เลยไม่มีภาษา